สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรเด่นแต้มรวม10หน่วยบนหรือแต้มรวม2ตัวบนให้ชมกันนะครับ ก็จะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบทางแบบนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย956 โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ ฝนมาพอดีเลย แต้ม10หน่วยบนที่แล้วเข้าแค่3สูตรเนาะที่แล้ว ตัดออกเลย5 5 5เนาะ เห็น5มันอ่อน ก็เลยตัด5ออก ออก7 8เฉยเลยแต้ม5นะ ไม่เป็นไรนะครับมาดูงวดนี้จะมา กี่สูตร มาดูกันนะครับ นะ2ตัวบนจากสูตรแต้มเนาะ <coughs> ใช้ไปก่อน ยังใช้ได้ถ้าใช้ได้ก็จะลบทิ้งนะ ไม่ใช้แต้มเนาะ ยังใช้ได้อยู่เนาะ A1 8 9 0 1 2 3 4 6 7 ก็คือตัวนี้เนาะถึงจะหลุด3งวดติดแต่ เราก็เพิ่มตรงนี้3งวดติดมันเนื่องจากมันมาตำแหน่งนี้ตลอดเลยนะ0บวก1ได้1ออกค่า6 11แต้ม1นั่นเอง9บวก1ได้0นั่นเลย4บวก6ได้0นั่นแต้ม0 4บวก1แต้ม5นั่นเอง4บวก8ได้5ดังนั้นเราก็ต้อง6บวก1ได้7แต้ม ตำแหน่งนี้มา3งวดติดแล้วนะ ก็เลยเพิ่มมาด้วยนั่นเองก็เลยใช้งานต่อ ถ้ามันหลุดไม่ตรงกันนี่คง ยกเลิกใช้งานพอดีมันหลุดตำแหน่งนี้ ถึงจะหลุด3งวดติดแต่ก็ใช้งานต่อได้เทคนิคก็คือเอาตัวนี้มา พิจารณาด้วยนั่นเองนะครับ และมันจะหลุดไปตรงนี้เนาะ A 2 0 1 2 3 4 5 7 8 1 2 3 4 1 2 3 4 5 7 8-9เนาะเพราะว่าเวลามันหลุดไปตำแหน่งนี้4บวก1ได้5คือ7บวก8ได้5แต้ม5เอา8บวก1ได้9ก็เอา ตำแหน่งที่มันหลุดมาพิจารณาด้วยนั่นเองครับมันจะได้ใช้งานได้เนาะ A 3 1 2 3 5 6 7 8 9 1 2 3 5 6 7 8 9ฝนตกแล้ว คือตัวนี้นั่นเองนะครับ A 4 6 7 8 9 0 1 2 4-5เนาะ7 8 9 0 1 2 4เพราะว่าบวก1มันได้11แต้ม1มันก็เข้าเนาะ6บวก1ได้11แล้วก็9บวก1ได้10นั่นเอง ก็6 4บวก6ก็ได้10นั่นเองแต้ม0ด้าน0ก็เอาตรงนี้ก็เอาตำแหน่งที่มันหลุดมาใช้งานด้วย4บวก1ได้5นั่นเอง คือตัวนี้นั่นเองเพื่อให้มันใช้งานได้ต่อมันยังใช้งานได้อยู่นั่นเองครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดเนาะตำแหน่งนี้มันเคยหลุด นั่นเอง มันอาจจะมา อีกก็ได้หรือไม่มาก็ได้นั่นเองนะครับเนาะ ถ้าไม่มาในนี้ก็จะมาในนี้นั่นเองอันนี้มาแถวนี้มา3งวดติดแล้วตรงนี้นะ สูตรนี้เนาะ แล้วเอามาเทียบชนกันเลยนะครับเนาะ ของตัวบนจากสูตรแต้มเนาะ เทียบชน เด่นชนที่คือ1เนาะ2 7 8เนาะ9นั่นเอง4สูตรเอา4สูตรเลยนะครับว่าดวง1 2 7 8 9เนาะ1 2 7 8 9 1 2 7 8 9 1 2 7 8 9 1 2 7 8 9ชน4สูตรอย่างนี้นะ นั่นเองก็เอา ตัว4สูตรเอาพิจารณา ถ้าสูตรสามัคคีกันมานะต้องไม่หลุดสูตรใดสูตรหนึ่ง4สูตรนี้แต่เรามา4สูตรนี้นะ ถ้าเข้าทั้ง4สูตร2ตัวล่างก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับนี่จับ2ตัวล่างจากสูตรแต้มได้ดังนี้เนาะ แต้ม1แต้ม2แต้ม7แต้ม8แต้ม9ก็หมายถึงอะไร อะไรบวกกันได้1ก็แถวนี้นั่นเองนะครับเนาะ อะไรบวกกันได้2ก็แถวนี้ อะไรบวก7ก็แถวนี้อะไรบวก8ก็แถวนี้อะไรบวกกันได้9ก็แถวนี้ แต้มคี่จะมีอยู่กี่ตัว1 2 3 4 5ชุดแต้มคู่0 2 4 6 8จะมีอยู่6 1 2 3 4 5 6แต้มคู่จะมีเบิ้ลเนาะ ถ้าแต้มคี่จะไม่มีเบิ้ล แต้มคู่จะมีเบิ้ลมา1ตัวมั่ง2ตัวมั่งอย่างนี้เนาะ แต้มคู่จะมีเบิ้ล2ตัวอ๋อ2 2 6แต้ม8ก็จะมี4 4 6 9ถ้าแต้มคี่ไม่มีเบิ้ลเนาะมี5ตัวนั่นเอง นี่ที่มาของ2ตัวบนจากสูตรแต้มถ้าสูตรไม่หลุดก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะ ผมก็จะใช้ EP ที่1สูตรกรรมการของเรา เอาไว้คัดเด่นวัดดวง ในทุกๆ EP เลยใช้ สูตรใน EP ที่1นะครับ EP ที่1อยู่ไหนแล้ว EP ที่1 EP ที่1จะเอาคัดวัดเด่นในทุกๆ EP เลย ผมเลือก5สูตรนี้มาเป็นสูตรกรรมการเนาะ EP ที่1เด่น10หน่วยบน5สูตรเนาะ นี่ใครอยากเห็นที่มาของตัวเลขก็นะอยู่ดูใน EP ที่1เนาะอะไร สีชมพูคือชน5สูตร สีเหลืองหมายถึง ชน4ใน5สูตรนั่นเองนะครับเนาะ4ใน5สูตรนี้สีเหลือง สีชมพูชน5สูตร ผมจะไม่จับเทียบสูตรทีละตัวเนาะจะเอาเทียบทีละชุดเทียบในชุดเลยง่ายดีแค่นี้01ชน5สูตร สีชมพูเนาะเอาอย่างนี้เนาะแต้มหนึ่ง29 29ไม่มีชนนะครับ38มีชน5สูตรสีชมพูนะครับ อันนี้5สูตรสีชมพูเนาะ คนสงสัย5สูตรยังไงเนาะ ก็5สูตรนี้แหละ มันเป็นสีชมพู38ยกตัวอย่างเช่นเนาะ ชนให้ดูก็ได้นะ38มา1ถึง2ตัวใน5สูตรนี้นั่นเองเนาะ38เช่น1 38ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตรชน4สูตรชน5สูตรดังนี้นั่นเองเนาะ47มีชนไหม47ไม่มีชนถึง4ใน5สูตรก็ไม่มีนะครับ56 56มีชน4สูตรนะครับ56มีชน4สูตร4สูตรวงน้ำเงินเนาะ5สูตรวงแดงแล้วกันนะ02ชน4สูตร11ไม่ถึง4สูตร39ไม่มี4สูตร48ชน4สูตรนะครับ57ไม่มี4ใน5สูตร66ไม่มี4ใน5สูตร07มี5สูตรนะครับเนาะ7มี5สูตร16มี5สูตรนะครับ6ชน5สูตร25ชน5สูตรนะครับ34 34ไม่ถึง4ใน5สูตรนะครับ89มา4สูตรนะครับชน4สูตร08ไม่ถึง4ใน5สูตรโอ้4สูตร08มี4สูตร17ไม่มี4ใน5สูตร26ชน4สูตรนะครับ35ไม่ชน4ถึง5สูตร44 99เบิ้ลนี้ไม่มีเลยนะ4ใน5สูตรไม่ถึง09ชนที่5สูตรนั่นเองนะครับ18ไม่ชน4ถึง5สูตร27ไม่ชน4ใน5สูตร36มีอยู่ชนอยู่4สูตรนะครับ45ชนที่4สูตรนั่นเองนะครับ 4สูตรวงน้ำเงินลืมไปเนาะ4สูตร3 6 4 5 4สูตรนะครับ จะได้เด่นสุดอยู่ในกลุ่มสีชมพูเด่นรองอยู่ในกลุ่มสีเหลืองนะครับก็จะเรียกมาเด่นรองเนาะ กลุ่มสีเหลือง <coughs> 5สูตรหลุดไป1สูตรอยู่ในกลุ่มสีเหลืองเนาะ นั่นเอง วันนี้ถ้าไม่มีสูตรใดหลุดก็อยู่ในกลุ่มสีชมพูนั่นเองนะครับ ก็จะพิจารณาทั้งสองแบบ ทั้งเด่นสุดและเด่นรองเด่นสุดสีชมพูเด่นรองสีเหลือง ใครจะชอบแบบไหนก็เลือกเอาเอง นะครับตามใจชอบเนาะลองใครมีเทคนิคของเจ้าของก็ ชอบ EP ไหนก็ EP นั้นมาเทียบชนก็ได้ตามใจชอบไม่ได้น้อยตัว มันมีหลายเทคนิคผมก็ไม่รู้จะเอาเทคนิคไหนมานะ ไม่รู้จะจับ เทคนิคไหน สูตรไหนนั่นเองก็ไม่รู้เนาะก็จับตามที่ ทำให้ในคลิปแล้วกันเนาะ มันมีหลายวิธีการเนาะ ถ้ามีสูตรใดผิดใน EP นี้เนาะสูตรแต้มเข้าทั้ง4สูตรแล้วก็4สูตรบวกกับ สูตรกรรมการใน5สูตร4บวก5เป็น9สูตร9สูตรใน EP นี้ถ้าไม่มีสูตรใดหลุด ก็จะอยู่ในกลุ่มสีชมพูนี่นะครับเนาะ เอง ถ้าสูตรแต้มเข้าเนาะแต่สูตรกรรมการมันหลุดไป1สูตรก็อยู่ในกลุ่มสีเหลืองเนาะ ถ้า2ตัวบนเข้า แต้ม2ตัวบนนี่เข้าเนาะ แต่กรรมการเราหลุด มาไม่ถึง4สูตรใน5สูตรนี่มา3สูตรลงมาอย่างนี้ ในกลุ่มนี้จะไม่มีเลยนั่นเองนะครับ นี่ หรือ ถ้าสูตรนี้หลุดไหม ถ้าสูตรนี้หลุดสูตรใดสูตรหนึ่งใน4สูตรนี้ในกลุ่มนี้จะไม่มีนั่นเองนะครับ แต่ถ้า สูตรกรรมการมาใน3ไม่ถึง4ใน5สูตรแต่สูตรนี้เข้ามันจะอยู่นอกวงกลมทันทีนะ อยู่ข้างนอกนี่แหละ1ถ้าสูตรเข้าแต่กรรมการหลุด มาไม่ถึง4ใน5สูตรมา3สูตรนี้ ถ้าสูตรนี้เข้านะเขาอยู่นอกวงกลมเนาะอันนี้ นั่นเอง พิจารณาเอาแบบนี้นั่นเองนะครับนะ ถ้าชอบแบบเรียนสุดมาทุกคลิปมาทุกสูตรใน EP นี้ก็จะเป็นในสีชมพูเนาะ ตำบลเข้าแล้วก็มากรรมการเข้าได้5สูตรอย่างนี้กลุ่มสีชมพู แต่ทั้งตำบลเข้า4สูตรกรรมการหลุด1สูตรก็อยู่กลุ่มสีเหลืองพิจารณาแบบนี้เนาะ ผมจะพิจารณาไปในกลุ่มสีชมพูและสีเหลืองเท่านั้นนะครับอาจจะพิจารณาอยู่ไหนก็เองก็พิจารณาเองตามใจชอบได้เลยนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่7แล้วนะครับใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่องหรือโปรไฟล์ของช่อง สูตรหวยไทย956นะครับ ที่หน้าช่องกดคำว่าวิดีโอหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจ ชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิก ท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีครับ